สวัสดีค่ะ พบกับครูเขียดอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องบริเวณที่พบพืชและสัตว์อาศัยอยู่นะคะ บริเวณแบบไหนที่พบพืชและสัตว์อาศัยอยู่นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การสำรวจพืชและสัตว์นะคะ หากว่าเราสำรวจบริเวณที่อยู่รอบๆบ้านของเรานะคะ หรือบริเวณที่บริเวณโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะพบอะไรบ้าง ก็จะมีสวนหย่อม มีสระน้ำ เราอาจจะพบพืชและสัตว์อาศัยอยู่บริเวณที่พบ นะคะ ที่พบพืชและสัตว์น้ำนั้น เราก็จะเรียกบริเวณนั้นว่า สิ่งต่างๆที่เราพบบริเวณนั้นว่า สภาพแวดล้อม นะคะ สภาพแวดล้อมคืออะไร ก็คือ ต้นไม้ พืช สัตว์ สระน้ำ ก้อนหิน ที่อยู่บริเวณนั้นๆนะคะ เราก็เรียก ตัวนี้ว่าสภาพแวดล้อมนะคะ มาดูต่อเลยค่ะ เขาบอกว่าบริเวณที่พบพืชและสัตว์นะคะ ก็จะเป็นบริเวณต่างๆในท้องถิ่นของเรานะคะ เราจะพบว่ามีพืชและสัตว์นั้นอาศัยอยู่รวมกันมากมายเลยนะคะ ก็เนื่องจากว่าบริเวณเหล่านั้นมันจะเป็นแหล่ง อาหาร หรือเป็นสภาพแวดล้อมมีสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสมในการดำรงชีวิต ในความเป็นอยู่ของสัตว์ นะคะ ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างเรามาดูนะคะ อย่างเช่นบริเวณ บ้านของนักเรียน หรือบริเวณโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีสนามหญ้าใช่ไหมคะ มีสนามหญ้ามีต้นไม้ก็จะทำให้มีสัตว์ มีนก มี ผีเสื้อใช่ไหมคะ มาบินอยู่บริเวณนั้นนะคะ อย่างเช่นต้นไม้ก็จะมีนกไปทำรังอยู่นะคะ เคยเห็นไหมคะ มีมดแดง มดแดงมันก็อาศัยอยู่ใต้ดินกับอยู่ในใต้ดินแล้วขึ้นไปบนต้นไม้ด้วยนะคะ มาดูต่อว่าบริเวณต่างๆที่เราพบพืชและสัตว์นั้น ก็จะมีพบกันอยู่หลายชนิดนะคะ ไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่จะไปอยู่นะคะ ก็จะมีสัตว์หลายๆชนิดไปอยู่รวมกันในสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสมกับสัตว์พวกนั้นอยู่ อย่างเช่น บริเวณสวนหย่อมพวกนี้นะคะ ก็จะมีสัตว์ตัวเล็กๆมันมีดอกไม้ใช่ไหม ดอกไม้อะไรชอบดอกไม้ ผีเสื้อผีเสื้อมันก็มาอยู่ มันก็บินมาเกาะเพื่อดูดเกสรดอกไม้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูว่า พืชและสัตว์บริเวณในทุ่งหญ้า บริเวณนี้คือทุ่งหญ้าเห็นไหมคะมีหญ้าเขียวชอุ่มมีพุ่มไม้นะคะ ตัวนี้เป็นเหมาะ เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับสัตว์ ประเภทไหน ก็ประเภทอย่างเช่นวัวควาย แพะแกะที่มันต้องอาศัยอะไรลูก ที่มันต้องอาศัยหญ้าใบไม้ ในการ กินเป็นอาหารเพื่อที่จะ เป็นอาหารของมันนะคะมันก็จะมาอยู่บริเวณนี้กันนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็น ที่พักเวลามันร้อนมันก็จะเดินมา อยู่ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยพักร้อนได้ใช่ไหมคะบริเวณนี้ก็จะเหมาะสำหรับสัตว์พวกนี้นะคะซึ่งมีแหล่งอาหารให้มันกินให้มันอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ที่พบบริเวณใต้ดินอยู่ใต้ดินก็มีสัตว์อยู่เช่นสัตว์อะไรบ้าง ก็อย่างเช่นไส้เดือน นะคะมันก็จะชอนชัยอยู่ใต้พื้นดิน มดอย่างเงี้ยก็จะทำรังอยู่ใต้ดินหรือจะขนดินมาทำรัง พูนขึ้นเป็น รังของมันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณที่ สัตว์ใต้ดินอยู่มดและก็ไส้เดือนอยู่นะคะเพราะมันมี ทุ่งหญ้านะคะมีหญ้ามีอะไรเป็นอาหารของมันด้วย นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้สำรวจไปแล้วได้ดูไปแล้วว่าบริเวณแบบไหนที่เหมาะกับสัตว์แบบไหนประเภทไหนอยู่นะคะซึ่งสรุปได้ว่า สภาพแวดล้อมในที่ต่างๆมันไม่เหมือนกันนะคะ บริเวณไหนที่มีสภาพแวดล้อมอย่างเช่น ทุ่งหญ้ามีต้นไม้มีต้นหญ้ามีแหล่งน้ำมีบ่อน้ำพวกนี้ก็จะเป็นสัตว์ ประเภทวัวควายแกะ หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเช่นพวก กบ พวก ปูพวกนี้นะคะมันก็จะอยู่บริเวณแถวๆนั้นนะคะเพราะมันมีแหล่งอาหารของมันอยู่ มีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์มันก็ไปอาศัยอยู่นะคะต้นไม้บริเวณนั้นมีต้นไม้ใหญ่มันก็มีนกมาอาศัยอยู่ เหตุนี้แบบนี้นะคะส่วนบริเวณไหนที่เป็นพื้นดินที่มีพื้นดินเยอะๆแล้วก็มีหญ้า มี ดินที่มันร่วนซุยมันก็จะมีพวก เนี่ยพวกไส้เดือนพวกมดไปอยู่นะเพราะมันมีเป็นแหล่งอาหารของพวกนี้อยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องของ บริเวณ ที่เราสำรวจพืชสัตว์ที่เราพบ คุณครูก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ